น่าจะไปส่งสุพรรณครับ เท่าที่คุยกับ โชเฟอร์คนขับรถเบื้องต้น ไปแล้ว เดินทางปลอดภัยครับ อีกหน่อยนะครับ เหลือหน่อยเดียว เสร็จแล้ว เอาแน่ดูแล้วอ่ะ คุมผ้าแล้วครับรถพ่วง ไม่หมดแล้ว เอาไว้ปล่อยก่อนครับ ไม่หมด ดูดิ เหลือ นี่ไปกลับอีกหน้านั่นก็เต็มแล้ว ฝนเริ่มย้อยเม็ดลงมาหน่อยๆครับเพื่อนๆ ก็เมื่อกี้ก็ช่วยเขาคุมผ้าใบ ตัวแม่ไป ตัวแม่ใส่ไปได้ห้าอุ้มแล้ว เดี๋ยว คุม ตัวลูกต่อครับ ครับก่อนอื่นก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชม วันนี้ก็ เกี่ยวข้าวปลูกครับ เกี่ยวข้าวพันธุ์ ห้าสี่ห้าหนึ่งฮะ ลมแรงดีจังนะครับวันนี้ นาเสี่ยคิมครับ เสี่ยคิมไม่น่าจะอยู่เสี่ยคิมไปวิ่งอ้อย ก็ ไหลดีใช้ได้ครับ แต่ข้าวค่อนข้างจะอมเขียวหน่อยๆ แต่ข้าวหน้านี้หาแก่เสมอยากครับ ก็ราคาก็ยังไม่ทราบเลยครับ ว่าได้ราคาอะไรเท่าไหร่ ข้าวสภาพนี้ ไม่น่าหลุดไร่ละเกียนเท่าไหร่ครับ ประเมินจากสายตาแล้ว มาคันเดียวครับวันวันนี้อีกคันไม่ได้ล้าง จริงๆอะวันนี้วันเดียวมีห้าสิบกว่าไร่แต่ทีนี้ก็ กลัวจะเอาไม่ทันไงครับ แล้วข้าวมันคนละพันกันด้วยไงเรื่องของเรื่องก็พันเหมือนกันนี่แหละฮะ นะเซียนหนึ่ง ก็เลยว่า ไม่เป็นไรแปลงหน้าค่อยว่ากัน แปลงที่ติดของกฐินแปลงนึงไงฮะแล้วก็อีกแปลงนึงก็ท้ายหมู่บ้าน ที่รถที่สติ๊กเกอร์เด็กกำนันมาขึ้นอ่ะวันนี้ก็มาขึ้นผมขี่รถผ่านมาเมื่อกี้นี้ ครับก็เดี๋ยวมารอลุ้นน้ำหนักลุ้นราคากัน มารอลุ้นไปพร้อมๆกันฮะ นามีกี่อันวะนะสามอัน สามอันครับไม่น่าเกี่ยวยากเท่าไหร่ ไม่ช้าแล้วฮะ แต่ฝนมันจะมาก่อนหรือเปล่าเนี่ย ข้าวยังสดอยู่หน่อยๆครับ แต่ไหลใช้ได้เลยข้าวอ่ะ ฝนเริ่มย้อยเม็ดลงมาหน่อยๆครับเพื่อนๆ ก็เมื่อกี้ก็ช่วยเขาคุมผ้าใบ ตัวแม่ไป ตัวแม่ใส่ไปได้ห้าอุ้มแล้ว เดี๋ยว คุม ตัวลูกต่อครับ ในนาก็เหลือประมาณมีอันนี้อันบน แล้วก็อันนั้นสัก เกียนกว่าได้มั้งเบ็ดเสร็จแล้วเหลือประมาณอุ้มนึงครับ ว้าวุ่นครับเมื่อกี้ก็ไม่ได้ถ่ายเพราะว่า <laughs> ไปคุมฟางที่บ้านมา อากาศมันทำท่าไม่ดีไงครับก็เลย ไปคุมไว้ก่อน ถ้าข้าวน้ำหนักดีๆก็ได้สิบห้า สิบห้าเกียนไม่ขาดแล้วครับ หกอุ้ม เพราะห้าอุ้มมันอยู่ที่ตัวแม่แล้ว นี่เพี้ยเพื่อนนกบินเยอะจังเลย เหมือนเม็ดจะถี่ขึ้นมาหน่อยครับฝน ลองเดินไวซะหน่อยครับเดี๋ยวไม่ทัน คุมผ้าแล้วครับรถพ่วง ไม่หมดแล้ว เอาไว้ปล่อยก่อนครับไม่หมด ดูดิเหลือ นี่ไปกลับอีกหน้านั่นก็เต็มแล้ว ดูว่าใบเด้ เริ่มหนาเม็ดแล้วครับ
จะเปิดรอ
ฮะ
จะเปิด
ขาวมาแล้วครับเพื่อนๆ เม็ดเริ่มถี่แล้วครับนี่ อีกหน่อยนะครับเหลือหน่อยเดียว เสร็จแล้ว เอาแน่ดูแล้วอ่ะ เริ่มมีการถอนขนไก่ขึ้นแล้ว ต้องรีบหน่อยครับไม่งั้นจะไม่ทันฝน ไปแล้วเดี๋ยวผมเข้ากระท่อมก่อน เสร็จเรียบร้อยแล้วเพื่อนปล่อยข้าวเสร็จคลุมผ้าเสร็จย้อยเม็ดมา ทันพอดีฮะ ก็เตรียมตัวแล้วครับ น่าจะไปส่งสุพรรณครับเท่าที่คุยกับ โชเฟอร์คนขับรถเบื้องต้น ไปแล้ว เดินทางปลอดภัยครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยสำหรับวันนี้แค่นี้ครับบ๊ายบายเดี๋ยวรอฝนเบาเดี๋ยวกลับบ้าน เอามอไซค์มาด้วยเรา โอเคสวัสดีครับบ๊ายบาย